เพราะพี่อ่ะเป็นต้นเหตุเลย
อะไร
ที่พี่พูดไปในเทปอ่ะ
ใช่
ฉลองล้านซับ
ฉลองล้านซับจะพาไปแดกอะไร
แดกที่นี่แหละ
เฮ้ยไม่เอาเอาให้คนดูเลือกถ้าคนดูเลือกคอมเมนต์มาเยอะสุดไปอันนั้น
อันนี้เขาเลือกกันมาแล้ว
เขาโหวตแล้ว
โหวตแล้วหัวหมูเน่า
เออ
มีเนื้อเน่า
เออ
ก้อยคาโคง
เออ
สรุปได้ไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับพี่เสกครับผมหม่อมถนัดแดก อยู่ที่สวนตามใจปรารถนาเพราะพี่อ่ะเป็นต้นเหตุเลย
อะไร
ที่พี่พูดไปในเทปอ่ะ
ใช่
ฉลองล้านซับ
ฉลองล้านซับจะพาไปแดกอะไร
แดกที่นี่แหละ
เฮ้ยไม่เอาเอาให้คนดูเลือกถ้าคนดูเลือกคอมเมนต์มาเยอะสุดไปอันนั้นก้อยคาโคงชัยภูมิเนื้อเน่าม่อนแจ่มเชียงใหม่หัวหมูเน่าจังหวัดแพร่
ถ้าเกิดคอมเมนต์อะไรเยอะสุดก็
เออ ชัวร์นะ
ได้ให้เขาเลือกอันนี้เขาเลือกกันมาแล้ว
เขาโหวตแล้ว
โหวตแล้ว
จากอะไรบ้าง
มีหัวหมูเน่า
เออ
มีเนื้อเน่า
เออ
ก้อยคาโคง
เออ
สรุปได้ไปเนื้อเน่า
เพราะว่าเขาโหวตกันมาเยอะสุดก็ต้องไปเชียงใหม่
ต้องไปเชียงใหม่อันนี้อยู่ที่แม่แจ่ม
ใช่ แม่แจ่ม
ผมถามหน่อยดิว่าไอ้สามอย่างที่พี่เสกที่เลือกมาไอ้ที่พูดในเทปตอนนั้นน่ะคือมันพิเศษยังไงเหรอ
ก็อย่างหมูเน่าเนี่ยหัวหมูเน่าเนี่ยก็อยู่ที่แพร่
อ่า
กรรมวิธีก็ไม่ได้ต่างกันกับเนื้อเน่ามาก ก็เอาหัวทั้งหัวเนี่ยไปวางไว้บนหลังคาผูกผ้าพลาสติกไว้ให้หนอนมันชัยให้หนอนมันเซาะหน่อยแล้วก็เอามานึ่งแล้วก็กินกับน้ำจิ้มข่า
อ่า อ่า
แต่ถ้าก้อยคาโคงเนี่ยก็อยู่ชัยภูมิ
อ๋อ อ่า
ก็ หัวทั้งตัวเป็นงานประเพณีเขาถึงจะทำกัน
อ๋อ
แล้วก็แบะออกมาแบะ
อันนั้นถ้าสมมุติว่าได้ก้อยคาโคงนี่น่าจะยากหน่อย
ตอนนั้นที่พี่ไปมันเป็นประเพณีแบบบั้งไฟอ่ะ
อ๋อบั้งไฟ
เออเขาก็ทำล้มกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อก็คือกินหลายอย่างเลยที่ดูมี
ใช่
ต้องไปหมักเพี้ยหมัก
จิ้มขี้แล้วกัน
จิ้มขี้
มันทั้งหวานมันทั้งขมมันทั้งเค็มมันทั้งเผ็ด
แล้วพี่ใส่กินโอ้โหดูท่า
ก็ต้องกินเพราะว่ามันคือวัฒนธรรมอาหารนั่นมันคือเรื่องจริง มันไม่ใช่เรื่องที่อุปโลกขึ้นมาสัปปดี้สัปปดนทำมันไม่ใช่นี่มันคือประเพณีเขาจริงๆเขากินจริงๆถูกทุกอย่างที่พูดไปเนี่ยเขากินกันอยู่แล้วมันไม่ได้มีใครคิดสัปดนและอุตริทำมันขึ้นมาเพื่อการถ่ายทำโดยเฉพาะไอ้อย่างเงี้ยไม่สนับสนุน
อ่า คือมันมีอยู่แล้วที่เขากินกันอยู่แล้ว อ่าอ่า
แต่แบบเนี้ยมันคือประเพณีเขาที่เขากินกันจริงๆ
มันมีประเพณีแล้วเราก็ไปลอง
แล้วก็ยังทำอยู่ใช่
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่
ยังมีอยู่
คือถ้าเกิดเป็นประเพณีอย่างไอ้ก้อยคาโคคือถ้ามีประเพณี
ก็มีทั้งหมดนั่นแหละหัวหมูเน่าเขาก็ยังทำอยู่
ก็ยังกินกันอยู่
เนื้อเน่าเขาก็ยังทำกันอยู่ทางเหนือเนี่ยเขาจะเป็น เขาจะกินเนื้อควายเป็นหลัก
เป็นเนื้อควายเป็นหลัก
เนื้อควายเป็นหลัก
และไอ้สามอย่างเนี้ยที่พี่เสกพูดมา อะไรที่คิดว่าโหดที่สุด หมายถึงว่ากินแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบ มันไม่เรียกว่าโหดอะคือเขากินกันอยู่แล้วแต่รู้สึกว่าที่พี่เสกกินแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบ
คือเอางี้ ที่เหม็นน่ะคือเนื้อเน่าคือเนื้อเน่า สุดๆละ สุดจริง หัวหมูเน่าก็ยังไม่ได้เหม็นเท่า ก้อยคาโคงก็กลิ่นแบบนึงมันจะเป็นกลิ่นของสด
กลิ่นของสดผม
กลิ่นเครื่องในมากกว่า
อันนั้นรับได้
แต่เนี่ยอันนี้สุดยอดยงเลย
เนื้อเน่านี่คือแบบ
สุดๆละแม่งที่สุดละที่สุดของที่สุดของความเหม็นละ พี่อยากให้ยงนะฝากคนดูหน่อย ตอนเขาไปเอาเนื้อเนี่ยเอาไป ห่อพลาสติกแล้วขึ้นไปแขวนข้างบน5 วัน
อืม
และตอนที่เขาเปิดออกมายงต้องเอาจมูกเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาเรื่องอีกแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ไปด้วย
เนี่ย ยงต้องทำแบบนี้
พี่เสกเมนทำเลยนะ
เอ้าพี่ทำไปดูใหม่
ผมดูอยู่
แค่เปิดมากูอยู่ห่างๆกูก็จะตายอยู่แล้ว
แต่ผมเอาเข้าไป
เข้าไป เต็มปอดขอ1 ปอด1 ล้านซับ ถ้าทำ2 ปอดได้2 ล้านซับ
แต่เขาหมักมาผมเปิดแล้วเกิดผมอ้วกลงไป
เปิดเลย ก็
อ้วกลงไปเนี่ย
ไม่ต้องแดกนะ
คือแย่เฉพาะกลิ่นใช่ไหม
ใช่
รสชาติคือ
ก็ถ้ารสชาติจริงๆนะมันนุ่มนะ
มันนุ่ม
แต่เราไปติดแค่เขาเรียกว่าอะไรกลิ่นมันแค่นั้นเอง
ถ้าผมดูเหมือนแบบว่ารอบๆเหมือนอย่างที่พี่เสกไปถ่ายจะมีพวกชาวบ้านเขายืนอยู่ด้วย
มี
อันนั้นคือเขาไม่ได้มีแบบความรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยแม่งมันเหม็นมันอะไรอย่างงี้คือ
เขาเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติของเขา
ใช่เหมือนแบบอารมณ์แบบปกติเลย
เขามานั่งทำกันนั่งทำกันเลยนะน้ำจิ้มข่าอะไรเงี้ยน้ำพงน้ำพริกก็ทำกันเลย
คือเป็นแบบว่าวัฒนธรรมที่เขากินกันอยู่แล้ว
ใช่
ไอ้ที่ก้อยคาโคงนี่คือเป็นประเพณีแต่ว่าถ้าหัวหมูเน่ากับเนื้อเน่านี่คือคิดว่าอยากจะกินก็กินอะไรอย่างงี้มันน่าจะง่ายหน่อยอะไรอย่างงี้แต่มันกินได้ใช่ไหม
กินได้กินได้จริง
พี่แต่กินได้สองชิ้น
ก็หลายชิ้นอยู่นะ
นายสองเดือนในคลิป
ไม่หลังกล้องก็กิน
เหรอ
เขาก็มีส่วนที่เขาไม่ได้ทำเน่าก็มีนะ เขาก็เอามาทำกันอะไรกันลาบกันมันเป็นงานมันเป็นเหมือนแบบเวลาเขา ทำอะไรสักอย่างเขารวมตัวกันแล้วก็ทำกินกันน่ะ
อืม
ไปเถอะนะลองดู
นี่ คือ
วัฒนธรรมอาหาร เอาหน้าหมื่นแคลละขอให้กินสัก3 กิโล5 กิโล
ไม่ไหว
เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกไม่ไหวที่เรายังไม่ได้ลอง
นี่ฟังนี่ผมก็ดูหน้าผมมันก็ไม่ได้ มันน่าจะแบบโหดอะไรเงี้ย
ก็ไม่ต้องไปจิ้มน้ำจิ้มเพราะจิ้มอาจจะเผ็ดสำหรับเราก็กินเพียวเลย
โอ้แต่โอ้ยแต่ถ้างั้นน่าจะต้องจิ้มมาละ <laughs> น่าจะต้องจิ้มมาละแล้วเขามีเป็นในนี้ด้วยนะเครื่อง
ดมก่อน จิ้มข่าน้ำพริกข่า
มีเป็นเครื่องดื่มด้วย
สรทสรท
อันนี้คือ อันนี้คือช่วย
ช่วยได้ ช่วยได้ในความรู้สึก
คือผมว่ามันน่าจะแย่แค่กลิ่นแหละผมว่าพวกนุ่มพวกอะไรอย่างงี้น่าจะแบบโอเคอยู่
นุ่มนุ่มนุ่มโอเคเลยนุ่มเลยนุ่มเลย
แล้วทำไมถึงไปสรรหาอะไรกินพวกเนี้ยดีๆไม่กินแล้วเหรอ
ก็วัฒนธรรมอาหาร ก็พี่เป็นคนชอบตามหาอะไรพวกเนี้ย passion cuisine หารสชาติใหม่ๆรสชาติที่มันมีอยู่แล้วแต่เราแค่ยังไม่เคยเข้าถึง
คือกินของอร่อยเบื่อแล้วว่างั้น
มันก็ไม่เกี่ยวหรอกอันนี้ก็อร่อยของชาวบ้านเขานะ
อร่อยอะไรของเขาอ่า
อร่อยของเขานะกับอร่อยของเราบางทีมันก็ต่างกันแต่เราแค่ไปเรียนรู้แล้วกันในสิ่งที่ยังมีคนกลุ่มบางกลุ่มที่เขายังชอบพวกนี้อยู่เขาก็ยังทำอยู่
อ่าอ่า อ่า อ่า เหงื่อตกเลยกู
Passion Cuisine คิดไว้
โอเคก็นั่นแหละครับผมเดี๋ยวเราจะไปเนื้อเน่าแม่แจ่มนะครับผม25ก็น่าจะได้ดูเทปประมาณต้นเดือนหน้าอะไรอย่างนี้เร็วๆก่อนเร็วๆนี้เร็วๆนี้ไงก็ขอบคุณพี่มากนะผมที่หาเรื่องมาให้ผม
โชคดีสำลีแปรหัวโชคไม่ดีหัวแปรสำลี
แล้ว ตอนนี้ก็ไม่ไปด้วยนะ
ไม่ไป
ก็ไปมาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้วเดินรอยตามพี่เสกก่อนมันก็เป็นอีก
ไม่ว่าง ไปมาแล้ว
feel หนึ่งแบบปกติเราอยู่ในกรุงเทพถ่ายร้านอะไรเงี้ย
บ้าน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 
อันนี้ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งแบบไปดูชาวบ้านชาวบ้านเลย
ชาวบ้านเลย เขาเรียกว่าภูทรเลยชนบทภูทรเลย
ก็เดี๋ยวเราเจอกันเนื้อเน่านะผมแล้วนี่
เอาสัก5 วันนะ
ฮะ
เอาสัก5 วัน
เฮ้ยพี่บอกว่ามันขมติดคอ2 วันเลยป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ อยู่ในคอแบบ
มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้กิน
หรอ
ใช่
แล้วทำไงมันหายอ่ะ
เอาหน้าไม่หายหรอกไม่หายหรอกมันจะติดอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ทำไง
มันจะเขียวอีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาฝากพี่เสกเดี๋ยวผมเอากลับมาฝาก
ไม่ต้อง มาไม่ถึงหรอก
ผมส
เขาไม่ให้มึงขึ้นเครื่องบินหรอก
่งไปรษณีย์มา
กินไม่ไหว
ส่งไปรษณีย์มา
<laughs>
อันนี้อยู่ที่สวนตามใจปรารถนานะอันนี้ก็คืออัปเดต ก็คือเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
4 โมงถึง
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเปิด4 โมงนะนี้เรามาก่อนก็ หมูหันเป็ดปักกิ่งสั่งได้แล้วก็อันนี้ต้องจองก่อนนะแล้วก็ถ้าแบบว่าเขาแบบ walk in เข้ามาก็จะมีเป็นพวกมีข้าวหน้าหมูแดงมีเบอร์เกอร์มีพวกอาหารเยอะแยะเลยอะไรอย่างงี้ 4 โมง 4 โมงกลางวัน
กลางวันก็ กลางวันเช้าๆก็จะเน้นเป็นจัดงานแต่ง
อ๋อที่ไม่เปิดก็คือยังมีแบบรับงานตอนเช้า
ใช่ใช่ทำงานตอนเช้างานแต่งงานแห่ขันหมากอะไรเงี้ยก็มาจัดที่นี่ได้
เอามาเช่าที่นี่ได้
ใช่
อ๋อแล้วก็ในห้องเนี่ยที่ผมบอก
งานเช้า
ห้องเนี่ยที่ผมบอกว่า
เลี้ยงเที่ยง
สามารถแบบว่าเป็น private อะไรอย่างนี้ได้
ใช่นี่ก็มี private มีหลายห้อง นั่นก็ private
เหมือนมาแต่ละทีก็จะโผล่มาทีละห้องทีละห้องอย่างล็อกนั้นข้างหน้าก็จะเป็นร้านกาแฟละ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
จะมีเป็นบาร์เป็นกาแฟอะไรอย่างนี้
บาร์ค็อกเทลม็อกเทลมีหมด
อาณาจักรหม่อมถนัดแดก
เกษตรนวมินทร์
เกษตรนวมินทร์
ใครบางคนยังคิดว่าเป็น ที่สุพรรณ
ไม่ใช่ข้าวแกงนะ
ไม่ใช่คนละแบบ
ไม่ใช่ข้าวแกงถนัดแดกนะหลายคนเขาแบบถามมาว่า
คนละแบบ ข้าวแกงอะแดกอยู่ในปั๊ม
ใช่กับอยู่ที่เกษตรนวมินทร์ยังมีอยู่
ไม่มีละ
เอาไม่มีแล้ว
ย้ายไปอยู่ที่ปั๊มหมดเลยมันสะดวก
ก็มีที่ขาออกบางนา
มี
ขาออกขาเข้าขาออก
เชียงใหม่ก็มีแวะไปกินดิ
เชียงใหม่ก็มี
มี
ได้ดิ
เออไปเลยในเชียงใหม่นครสวรรค์อยุธยา
ได้ดิ แต่ถ้าแบบหมูหันที่คนถามมาในเพจอ่ะที่ถาม inbox มาถามก็คือมาที่นี่นะ
ต้องที่นี่ต้องที่นี่ที่นี่
สวนตามใจปรารถนานะ
ใช่
ถ้าไม่สะดวกมาเปิด4 โมงก็สั่งกิน
ไม่สั่งเดลิ่เวอรี่ได้ตั้งแต่เที่ยงเลย
สั งเดลิเวอรี่ก็ได้
ส่งถึงบ้านเลย
เดลิเวอรี่สั่งได้ตั้งแต่เที่ยง
ใช่ ใช่
ก็ประมาณนี้แหละ ไปละ มาถามกูรูเฉยๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีนะ <laughs> เงยกูอยากเห็นหน้ามึงจริงๆเลยส่งคลิปมาให้กูดูด้วยนะ <laughs>